สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตร3ตัวบนตรงสูตรที่1นะคะ สูตรที่1นี้หลัก10หลักร้อยยังเข้านะคะ เรามาดูกันประมาณนี้ค่ะ FC นี่นะ หลักร้อยหลักสิบยังเข้านะ หลักหน่วยนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มแต้มอีก1แต้มนะคะเอามาปรับปรุงสักหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปเทียบชนกับสูตรที่3ที่เขาเข้านั้นนะคะ แล้วก็มีสูตรที่2ด้วยนะคะ ที่เขายังเข้าที่มีแต่หลักสิบที่มันหวิดไปนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอาสูตรใหม่นั้นมาจับกับหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ ที่ FC ขอมาที่หลักหน่วยนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปที่2นะคะ เป็นสูตรที่2นะคะ FC มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ต้องระวังต้องดูดีๆนะคะ ทีนี้ที่เราเอามาตั้งค่ะ เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเอามาตั้งนี้นะคะ แสนหมื่นพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ อันนี้จะเป็น2ตัวล่างค่ะ ที่เอามาตั้งนะคะ ส่วนนี้ก็ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ส่วนอันนี้ จะเป็นท้ายคอ2นะคะ ที่เรามาตั้งนะโซนนี้หลักหน่วยนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักแสนของงวดนี้ค่ะ แสนหมื่นพันของงวดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ยังเป็น3ตัวบนของงวดนี้นะคะ ดูซ้ำๆนะคะหากว่าไม่เข้าใจนะคะ มาบวกพร้อมๆกันเลยนะ เอา9บวก9นะคะก็เป็น8ค่ะ เอา8บวก6นะคะก็เป็น14ค่ะ เอา4มาบวก5ก็เป็น9ค่ะ6บวก6ก็เป็น12นะคะ2มาบวก9อีกทีนะคะก็เป็น1ค่ะ1มาบวก2คงที่นะคะก็เป็น3นะคะ3 5ค่ะ เอา8บวก6เป็น14ค่ะ9นี้บวกกัน4ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข6นะคะ4บวก6ก็เป็น0นะคะ0 5 6ค่ะ เอา8บวก9เป็น7ค่ะ7บวก8เป็น5ค่ะ เอา5มาบวก9อีกทีนะคะ4 5 0ค่ะ อันนี้ชนกันที่5กับ0นะคะ หลักหน่วยค่ะ8บวก6เป็น14ค่ะ4บวก7อีกทีนะคะ ก็เป็น1เป็น2เป็น6เป็น7ค่ะ เดี๋ยวจับคู่ก่อนนะคะ ส่วนนี้จับคู่เสร็จนะคะ เข้าที่คู่นี้เลยนะ ต่อกันงวดที่2ค่ะ เอา5บวก0ก็เป็น5ค่ะ บวก5ก็เป็น0นะคะ แล้วก็บวก6ก็เป็น6ค่ะ เอา6บวก3เป็น9ค่ะ บวก3อีกทีเป็น12นะคะ เอา2มาบวก2คงที่นะคะ ก็เป็น4ค่ะ4 6ค่ะ 10นะคะ เอา 3 มาบวก 5 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 9 นี้บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 บวก 8 ก็ลงท้ายเลข 4 ค่ะ 4 9 0 ค่ะ เอา 3 บวก 2 เป็น 5 ค่ะ บวก 0 บวก 9 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 4 ค่ะ 4 5 0 ค่ะชนกันที่ 4 กับ 0 นะคะ 3 บวก 5 เป็น 8 ค่ะ 8 บวก 7 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 15 ค่ะ 5 6 0 1 ค่ะ จับคู่ก่อนนะเข้าที่มุมนี้ค่ะ FC นี่นะ มาดูงวดที่ 3 กันค่ะ เอา 0 บวก 7 ก็เป็น 7 ค่ะ เอา 7 มาบวก 4 เป็น 1 ค่ะ 1 บวก 6 เป็น 7 ค่ะ แล้วก็บวก 5 บวก 5 นะคะ ก็ยังเป็น 7 ค่ะ บวก 2 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 9 เป็น 1 ค่ะ เอา 6 บวก 4 เป็น 0 นะคะ 3 นี้บวกกัน 4 ครั้งและเลข 2 ค่ะ 2 7 8 นะคะ เอา 6 นี้มาบวก 7 เป็น 13 บวก 0 ก็ยังเป็น 3 นะคะ บวก 3 อีกทีก็เป็น 6 ค่ะ 6 7 2 นะคะ ชนกันที่ 2 กับ 7 นะคะ มาหลักหน่วยนะคะ เอา 6 บวก 4 เป็น 0 ค่ะ บวก 7 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ 7 8 2 3 ค่ะ จับคู่ก่อน จับคู่เสร็จแล้วนะ เข้าที่มุมนี้เลยนะคะ มาดูกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ FC เอา8บวก7เป็น 15 ค่ะ เอา 5 มาบวก 7 อีกทีลงท้ายเลข 2 ก็เอา 2 มาบวก 8 เป็น 0 ค่ะ แล้วก็บวก 7 บวก 7 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 4 ค่ะ 4 บวก 2 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 8 นะคะ เอา 9 บวก 7 เป็น 16 ค่ะ เอา 5 บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ยังเป็น 6 นะคะ 6 1 2 ค่ะ เอา 9 นี้มาบวก 6 เป็น 15 ค่ะ บวก 0 บวก 5 นะคะ ก็ยังเป็น 0 1 6 ค่ะ งวดที่ผ่านมานี้เขาจะชนกันที่ 6 กับ 1 นะคะ เอา 9 บวก 7 ก็เป็น 6 ค่ะ 6 เดี๋ยวนะ บวกคงที่อีกทีนะคะ 6 บวก 7 คงที่นะคะ ก็ลงท้ายเลข 3 ค่ะ 3 4 8 9 นะคะ ตัวนี้แหละค่ะที่ช้างเพิ่มแต้มเข้ามานะคะ ของสูตรเก่านี้เขาจะมีแค่ 3 4 8 เพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่มตัวนี้เข้ามานะคะ แต่อันนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะคะ FC อันสูตรหลัก 10 หลักร้อยยังเข้านะคะงวดที่ผ่านมา แต่ว่าหลักหน่วยนี้เขาวิดไปแค่แต้มเดียวก็เลยเอามาเพิ่มแต้มนะคะเดี๋ยวจับคู่ก่อนค่ะ นี่นะคะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เขาจะเข้าตัวโต๊ดค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่าสูตรของเราจะเป็นสูตรที่ตรงๆนะคะ แต่ว่าเขาเข้าโต๊ดนะที่นี่เรามาดูกันงวดที่จะออกนี้ที่เรามาคำนวณนะคะ FC แบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน2ตัวล่างนะคะแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยบน2ตัวล่างนะคะที่เรามาตั้งตรงนี้นะส่วนหลักสิบนี้นะคะก็นี่ค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท้ายคอ2นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็น3ตัวบนของตัวนี้นะคะที่เรามาตั้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบชนกับสูตรที่2กันเนาะที่ FC ขอมาหลักหน่วยนั้นนะคะหลักหน่วยสูตรนั้นยังเดินดีเดินยาวนะคะอาจจะอยู่กับคลิปสูตรที่2นะคะ FC ที่ช้างเอามาคำนวณเดี๋ยวจับคู่คำนวณเสร็จแล้วจับคู่เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่าอันนี้จะเป็นสูตรเก่าสูตรไหนเอ่ยนะเอา0บวก5เป็น5ค่ะเอา5มาบวก9เป็น4ค่ะ4บวก6เป็น0นะคะ6บวกกัน2ครั้งก็เป็น12บวก2คงที่อีกทีนะคะก็เป็น4ค่ะ4 6ค่ะ6บวก9เป็น15ค่ะ อันนี้6บวกกัน4ครั้งนะคะก็เป็น4ค่ะ9 4 5นะหลัก10ตัวที่2นะคะเอา6บวก4เป็น0นะคะ7บวก6เป็น13ค่ะ3 4 9ค่ะชนกัน9กับ4นะคะ6บวก9นะคะก็เป็น15 5บวก7อีกทีนะคะก็เป็น2ค่ะ2 3 7 8ค่ะอันนี้จะเป็นหลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวจับคู่แป๊บนะ นี่นะคะ FC ถ้า เขาจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นสูตรนี้ค่ะ FC สูตรนี้นะที่ช้างเอามานำเสนอให้ FC อีกนะคะ จะเป็นสูตรเก่าละค่ะหลักร้อยยังเข้าหลักสิบยังเข้าหลักหน่วยเขาวิดไปแต้มเดียวเนาะเขาออกแบบนี้เนาะพี่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเพิ่มแต้มค่ะ FC เดี๋ยวรอแป๊บนะ ก็ลองจับคู่ออกมานะคะส่วนสูตรที่3ที่เขาเข้านะคะสูตรนี้เข้าจริงๆนะคะสูตรที่3นี้แต่ว่าถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะคะเขาไม่ค่อยมีตัวที่ชนนะคะ FC นะก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะ FC ตัวนี้รู้สึกว่าชนกันอยู่นะคะตัวนี้ก็รู้สึกว่าชนกันอยู่นะถ้า FC จะเอานะคะก็เอาที่มันติด มี9มี4ก็แล้วกันนะคะมี9มี4เนาะ ส่วนตัวนี้นะพี่ช้างคิดว่าเอาติดที่มี7มี8ที่หลักหน่วยนะคะก็นี้ก็เก็บเป็นสถิติไว้ก่อนนะคะส่วนใครที่พูดว่าเอ๊ะมันไม่มีแล้วเอามาลงมีอันนี้เคยเข้านะ FC สูตรที่2กับสูตรที่1นี้เหมือนจะมีชนกัน อยากให้ FC ตั้งใจดูนะคะเดี๋ยวอีกคลิปนึงพี่ช้างจะเอาสูตรนี้มาลงให้นะคะแล้วก็เอามาเทียบชนกับสูตรนี้นะ ส่วนที่ FC บอกว่างวดที่แล้วไม่เข้าไม่เข้าที่ไหนทำไมไม่ดูมีนะมีนะเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ นะของงวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้เข้าจริงๆ แต่ว่าในคลิปสรุปนั้นพี่ช้างไม่ได้เอาไปตั้งเอาไปวางนะคะพี่ช้างเอาแต่ตัวนี้ไปนะคะ เอาแต่ตัวนี้ไป เอาตัวที่ชนกันไปนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เอาไปก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวนี้นะคะ เขาออกตัวโต๊ดนะคะ มาจริงๆนะคะ ย้อนเข้าไปดูนะคะ จะเป็นสูตรที่ 3 นะคะ ย้อนเข้าไปดูเลยค่ะ สูตร 3 นะคะ งวดที่แล้วเขาจะเป็นสูตรใหม่นะคะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ FC ก็ไปตามแต่สูตรเก่าที่เคยเข้านั้นนะคะ สูตรเก่าที่เคยเข้านั้นเขาก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ ก็เป็นสูตรอันนี้แหละค่ะนะคะ เขาหลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ แต่ส่วนตัวนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้ก็อย่าไปมั่นใจเกินไปนะคะ สูตรใหม่หรือสูตรเก่าก็ตามนะคะ บางทีเขาก็เข้าแค่งวดเดียวหรือ 2 งวดเขาก็หลุดแล้วนะคะ FC ก็อยากให้ตั้งใจดูทุกๆคลิปนะคะ ถ้า FC ตามแค่คลิปเดียวหรือว่าสูตรเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันเข้านะคะ เราก็ต้องดูว่าตัวไหนที่มันชนกันนะคะ FC เรามาดูย้อนหลังสักหน่อยนะคะ มาแนวที่ 2 นะคะ มาแนวที่ 3 นะคะ งวดที่ 2 นะ งวดที่ 3 นี้มาแนวที่ 2 นะคะ งวดที่ 4 นี้มาแนวด้านบนนะคะ ส่วนอันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเขาจะมานะคะ ขวาซ้ายขวา ขวา ก็แบบนี้ก็สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปก็แล้วกันนะคะ ยังไม่มีความมั่นใจหรอกค่ะ ถ้าว่าสูตรของเรายังไม่ได้ลงทั้งหมดนะคะ สูตร 3 ตัวบนเนี้ย ถ้าลงทั้งหมดก่อนถึงจะรู้ว่าตัวไหนที่เราจะเน้นกันนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ ดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ